ในช่วงเดือนสิงหาคมนะคะก็เกิดดาวคู่ศัตรูนะคะซึ่งดาวอังคารก็จะเป็นดาวเรื่องเงินทองรายรับของชาวมีนนะคะมีเรื่องใดที่รับฟังไว้เพื่อไม่ประมาทในช่วงดังกล่าวไปอัปเดตกันได้ผู้ที่ลัคนาราศีมีนรับฟังได้เลยรวมทั้งผู้ที่เกิดในช่วง15 มีนาคมถึง14 เมษายนก็รับฟังเป็นแนวทางได้หากสนใจเรื่องดวงชะตาการพยากรณ์ฝากกดติดตามไว้นะคะสำหรับในช่วง1ถึง22 สิงหาคมนะคะเป็นช่วงที่ดาวอังคารก็จะโคจรเข้าสู่ภพเรือนฝั่งตรงข้ามตัวตนนะเรียกว่าภพเรือนปัตตานีนะคะในจุดนี้ดาวอังคารจะโคจรเป็นมหาจักรนะคะส่งผลกับข้อแรกนะคะชาวมีนก็จะมีดาวการเงินนะคะที่ลดผลไม่ธรรมดานะคะช่วงนี้ถือว่าการเงินการทองจะเกี่ยวข้องกับเรื่องคู่ค้าคู่สัญญานะบางทีก็จะเป็นเรื่องหยิบจับทำอะไรช่วงนี้เป็นเงินก้อนได้นะคะเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับงานเหนื่อยงานยากก็ได้เรียกว่าติดต่อเชิงการงานก็มักเจอคนจู้จี้จุกจิกนะคะหรืองานรายละเอียดเยอะนะเป็นช่วงที่ความยากทางการงานมีเพิ่มขึ้นได้นะคะเป็นช่วงที่เรื่องเงินทองก็จะโคจรมาเจอกับดาวเสาร์ที่ทับลัคนาชาวมีนอยู่ก่อเกิดเป็นคู่ศัตรูในช่วงเวลาหนึ่งนะคะ นะชาวมีนอาจจะมีรายจ่ายเยอะได้นะคะในช่วง1ถึง22นะคะเรียกว่าเป็นช่วงใช้เงินเยอะนะคะมีภารกิจจ่ายค่อนข้างมากรวมทั้งเรื่องราวการจะได้เงินได้ทองช่วงนี้นะคะก็อาจจะต้องอดทนเพิ่มความสามารถนะเนื่องจากความเป็นมหาจักรของดาวการเงินนะคะเป็นความหมายเชิงการลงทุนเพื่ออนาคตนะคะบางท่านก็เป็นการเกี่ยวข้องกับลงทุนอนาคตบุตรหลานบริวารนะคะใช้จ่ายเพื่อ ซ่อมแซมบ้านช่องบ้านเรือนนะหรือซื้อข้าวของใหม่ๆหรือเป็นการลงทุนระยะสั้นได้เรียกว่าชาวมีนก็จะมีลักษณะจับจ่ายใช้สอยอยู่หลายอย่างนะเนื่องจากดาวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเงินมันก็เป็นความหมายเชิงการลงทุนการมีความหวังเกิดขึ้นนะคะสำหรับช่วง1ถึง22นะคะชาวมีนก็ระวังว่าเวลาใช้จ่ายเงินมันก็จะรั่วไหลง่ายนะคะ ตั้งงบไว้อย่างหนึ่งมันก็จะบานปลายได้หรือว่าเป็นช่วงที่การทำธุรกิจธุรกรรมทำสัญญาต่างๆมันก็จะมีลักษณะการขัดแย้งได้ง่ายเนื่องจากความเป็นดาวคู่ศัตรูก็ทำให้ชาวมีนต้องระมัดระวังรอบคอบเป็นพิเศษกับเรื่องเงินเงินทองทองนะคะจะหยิบจ่ายใช้สอยใดๆช่วงนี้ก็ใช้เหตุผลหรือดูแลให้ละเอียดถี่ถ้วนนะคะเพราะว่าก็มีจุดรั่วไหลหรือมีเหตุเรื่องของความขัดแย้งเชิงผลประโยชน์การเงินการทองได้ง่ายกว่าช่วงอื่นๆนะคะสำหรับดาวการเงินนะคะก็จะเป็นคู่ศัตรูกับดาวลาภผล อยู่ในช่วงถึง22นะคะหลังจากนั้นดาวเสาร์ก็จะโคจรหลบออกไปนะเรียกว่าไปอยู่ร่วมกับราหูคู่มิตรแทนนะคะดังนั้นก็จะเป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆนะคะที่ชาวมีนก็ถือว่าอาจรายจ่ายมากได้ทำอะไรช่วงนี้ก็ถือว่าต้องระมัดระวังโดยเฉพาะเรื่องเงินนะคะสำหรับในข้อต่อมานะคะมีดาวอาทิตย์และดาวพุธไปอยู่ในภพเรือนปุตตะนะคะโดยดาวอาทิตย์ช่วงนี้ก็เป็นมหาจักรเหมือนกันนะเรียกว่าดาวอาทิตย์จะเป็นเจ้าเรือนอรินะคะเป็นช่วงที่ก่อเกิดภารกิจการงานใหม่ๆได้นะเช่นงานใหม่นะคะการเรียนรู้สิ่งใหม่เข้าสู่แวดวงใหม่หรือว่า การมีความหวังเชิงการหาผลกำไรมีเข้ามานะดังนั้นชาวมีนก็อยู่ในช่วงเรียนรู้ศึกษาค้นคว้าบางอย่างที่เราไม่เคยหยิบจับทำมาก่อนนะคะ เป็นความหมายเรื่องราวเกี่ยวข้องกับบุตรหลานบริวารภาระส่งเสียนะช่วงนี้ก็อาจจะเป็นมหาจักรด้วยนะคะก็คือเหนื่อยมากกว่าปกติบางท่านเป็นช่วงที่ใกล้ชิดบุตรหลานบริวารแก้ไขปัญหานะคะหรือว่าภาระเรื่องส่งเสียเลี้ยงดูตกมาอยู่ที่ชาวมีนเป็นหลักนะทำให้เรื่องราวไม่ว่าจะเป็นลูกหลานนะคะสัตว์เลี้ยงนะหรือภาระผูกพันบางอย่างเกิดขึ้นกับชาวมีนในช่วงดังกล่าวได้นะคะ เป็นช่วงที่การติดต่อเชิงการงานนะคะไม่ว่าจะเป็นการแข่งขันประมูลแย่งชิงก็จะมีได้บางท่านอยู่ในช่วงสอบนะคะหรือรอผลพิจารณาบางอย่างนะช่วงนี้ชาวมีนก็มีแนวโน้มได้ ความคืบหน้านะคะเนื่องจากเป็นดาวคู่การสื่อสารที่อยู่ในภพเรือนโชคดีโชคเฮงดังนั้นก็จะเป็นจังหวะ หากประมูลแข่งขันก็ได้งานแต่งานยากนะคะหรือว่าทำอะไรช่วงนี้ต้องพัฒนาความสามารถสลับซับซ้อนกว่าเดิมเนื่องจากดาวอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวเรื่องปัญหาอุปสรรคเขาก็อัปเกรดเป็นมหาจักรนะดังนั้นช่วงนี้ก็เหนื่อยขึ้นนะคะ มีการติดต่อสื่อสารนะคะโดยเฉพาะเกี่ยวข้องกับครัวเรือนเครือญาติมากขึ้นนะคะบางทีก็เป็นเรื่องราวภารกิจเกี่ยวข้องสัมพันธ์ติดต่อกันไปมานะคะเป็นช่วงที่ข่าวสารเกี่ยวข้องกับเรื่องเอกสารนะคะหรือแม้แต่การยื่นเรื่องนะอันเกี่ยวข้องกับสินทรัพย์ขนาดใหญ่ก็มีได้เนื่องจากดาวคู่การสื่อสารนะคะก็เกี่ยวข้องกับเรื่องสินทรัพย์เรื่องบ้านรถที่ดินของชาวมีนนะคะดังนั้นถือว่ามันเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับความคืบหน้าข้อมูลนะชาวมีนก็จะมีสภาวะเกี่ยวข้องกับเรื่องเหล่านี้บ่อยมากขึ้นนะคะ ชีวิตช่วงนี้นะคะหนีไม่พ้นเรื่องครอบครัวนะคะเรื่องภาระส่งเสียรวมทั้งเรื่อง รายจ่ายเงินเงินทองทองที่ชาวมีนจะต้องรับผิดชอบเป็นเสาหลักด้วยนะเนื่องจากดาวหลายดวงนะคะมันร้อยเรียงกันช่วงนี้สำหรับในข้อสุดท้ายนะคะดาวหลายดวงไปรวมอยู่ในภพพันธุนะคะก็คือเป็นสภาวะที่ดาวประจำตัวนะคะไปเป็นทั้งปทุมเกณฑ์นะคะอัมพุเกณฑ์อยู่ในภพเรือนพันธุนะคะนอกจากนี้ดาวศุกร์ก็โคจรเพิ่มความเป็นเกณฑ์สำคัญให้กับชาวมีนอีกดวงหนึ่งด้วยนะคะเรียกว่าช่วงนี้ชีวิตก็จะปักหลักเกี่ยวข้องกับเรื่องบ้านช่องครัวเรือนนะคะสินทรัพย์ต่างๆนะโดยชาวมีนก็จะมีเรื่องงานการนะคะเป็นเกี่ยวข้องกับครัวเรือนบ่อยหน่อยนะบางทีก็จะเป็นการตั้งหลักตั้งฐานหรือมีชีวิตผูกพันอยู่กับเรื่องครอบครัวเครือญาติมากนะคะเป็นช่วงที่เรื่องงานการก็เป็น ปฐมเกณฑ์ด้วยนะถือว่างานการมีให้ทำไม่ขาดนะโดยเฉพาะใครที่ทำอยู่แวดวงที่ดินสินทรัพย์อสังหายานยนต์ต่างๆนะคะก็จะมีภารกิจวนเวียนอยู่กับเรื่องเหล่านี้นะคะประกอบกับความอุดมสมบูรณ์การหยิบจับทำสิ่งใดช่วงนี้ก็ไปได้เรื่อยๆกับเรื่องสินทรัพย์การใช้บ้านใช้รถทำมาหากิน ก็ร้อยเรียงกันทำให้ชาวมีนนะคะมีสภาวะการหาได้นะแล้วก็จ่ายออกไปนะเรียกว่าก็จะเป็นวงจรที่ชาวมีนสามารถรับผิดชอบได้นะคะก็เกิดเงินทองนะคะลาภผลที่เกิดขึ้นจากเรื่องสินทรัพย์เรื่องมรดกเรื่องพินัยกรรมนะคะเรื่องความเกื้อหนุนบางอย่างในครัวเรือนหรือบางท่านก็เป็นความอุดมสมบูรณ์ที่เกิดขึ้นหรือเป็นความหวังเป็นความสุขทางใจนะคะที่เรามีในช่วงนี้นะทำให้เรามีแรงกายแรงใจรับภาระแบกรับต่างๆออกไปนะเนื่องจากดาวที่เป็นดาวดีๆก็อยู่ในภพเรือนเรื่องครอบครัวนี้ด้วยนะคะอย่างไรก็ตามนะคะความหมายดาวศุกร์นะคะเป็นเจ้าเรือนมรณะก็ทำให้เรื่องความสม่ำเสมอเชิงการเดินทางก็มีได้นะคะช่วงนี้เดินทางใกล้ๆนะคะเรื่องราวเชิงสุขภาพอันเกี่ยวข้องกับครอบครัวครัวเรือนพี่น้องญาติต่างๆนะคะก็อาจจะมีข่าวคราวบางอย่างมานะรวมไปถึงงานเชิงศาสนางานประเพณีงานบุญงานบวชงานแต่งก็มีได้เช่นกันนะเรียกว่าชาวมีนช่วงนี้นะคะหนีไม่พ้นเรื่องราวครอบครัวเครือญาตินะหลายสิ่งก็จะรวมอยู่ในเรื่องเหล่านี้นะคะสำหรับดาวในช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะมีความเปลี่ยนแปลงเนื่องจากดาวอาทิตย์ก็จะย้ายนะคะแล้วไม่เป็นมหาจักรนะไปเป็นเกษตรแทนนะคะก็ทำให้เรื่องราวความโลดโผนเชิงปัญหาอุปสรรคลดลงนะคะเรื่องราวดาวพุธและดาวศุกร์จะกลายเป็นราชาโชคนะทำให้เรื่องราวโชคดีโชคเฮงที่รอคอยก็จะมีมาบ้างนะคะนอกจากนี้ดาวเสาร์ก็โคจรหลบจากการทับลัคนาเข้าสู่ภพเรือนวินาศนะคะทำให้ชาวมีนก็ถือว่าสภาวะความตึงเครียดเหน็ดเหนื่อยนะคะถอยหลังไปด้วยนะคะสำหรับระยะนี้นะคะเนื่องด้วยดาวคู่ศัตรูนะคะสัมพันธ์กับตัวตนก็ระมัดระวังเรื่องปากเสียงนะคะคู่กรณีทะเลาะวิวาทบางทีเป็นเรื่องคนอื่นแล้วมาเดือดร้อนเราก็เป็นได้นะคะเป็นช่วงที่เรื่องของอุบัติเหตุนะคะการเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับการตรวจสุขภาพเจาะเลือดนะคะหรือแม้แต่การฉีดวัคซีนเรียกว่ามันเป็นช่วงที่มีบาดแผลง่ายบางท่านก็นัดหมอฟันได้นะเรียกว่าเป็นช่วงที่ชาวมีนนะคะระมัดระวังก็จะเจ็บตัวได้บ่อยนะคะทำการงานการค้าติดต่อช่วงนี้ต้องหนักแน่นนะคะบางทีถูกยั่วยุมาจากเรื่องของลูกค้าคนที่เราติดต่อนะเนื่องด้วยเจอคนแปลกๆเพี้ยนๆได้นะคะถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ชาวมีนนะก็จะมีดาวคู่ศัตรูสัมพันธ์กับตัวตนนะคะเป็นช่วงเวลาหนึ่งนะคะที่เรื่องราวอุปสรรคความเหน็ดเหนื่อยนะคะก็จะมารุมมาตุ้มนะเนื่องจากเป็นทั้งดาวมหาจักรและดาวคู่ศัตรูนะคะแล้วกลับมาพบกันได้ใหม่กับเรื่องราวดวงดาวที่เกี่ยวข้องกับชาวมีนในช่วงครึ่งหลังสิงหาคมในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ